ไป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 หาพ่อโจอยู่หั้นพอดี ไปว่าสวัสดีเลาแหน่ไป ไส สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออสวัสดีครับพี่ฟิล์มสวัสดีครับพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
อ้อ อยู่ อยู่
อ่ะโอ้ลุงใหญ่ลุงการชัย
นึกว่าบ่ทันได้ลงรถเนาะ
อ่า
อยู่ใกล้บ้านพอดี
ไปไหนฝรั่งน้อย
ใกล้บ้านพอดีก็เลยมาเล่นนำ มื้อก็ไปนอนพู้นล่ะ
ไปนอนพี่ปอไปนอนบ้าน
แม่น มารับพี่เปาไปนอนบ้าน
จักโลแล้ว
สิบโลล่ะมั้ง บ่ไกล ทางดีทางตรงอย่างเดียว
เห็นว่าเนี่ยหนาเกี้ยงออกแล้วเห็นว่า
แม่น มันเกลี้ยงออก
เอ้ยแม่นแล้วตั้งแต่ตอนนั้นบาง
เปาบ่ได้ใช้ครีมหยังเลยอ้าย
เออ
เปาใช้แต่ครีม อั่น ในเซเว่นนะ
ทายามเวียนน้ำเออทากลางคืนแม่
อันนี้แต่กลางคืนเดะนี่
เออเออบ่แม่นกลางคืนน้ำเวียน
บ่ทาแต่ก่อนนอนเดะนี่
เอ่อกันแดดนั่นน่ะ
ก่อนขึ้นรถบัสก็คือเปาทาแล้วก็นอนเลย
อันเกี้ยงแล้วเห็นว่ากำลังสิกลับมาแล้วเห็นบ่
เกลี้ยง เกลี้ยงนี่ได้ญ้องใส่คลิปเลยว่ามันเกลี้ยง
มาหันมาหันที่อ้ายอ้ายไปเห็นน่ะอยู่งานยกเลิกอะนะงานยกเลิกอยู่สนามทูปะเตมีโอ้โหหน้าเปาดูไม่ได้เลย
ปูดจั่งซี้ อ่า สุภาเตมีเนี่ย หน้าจั่งซี้เบิ่งบ่ได้มันจั่งซี้
เออดูไม่ได้เลยนี่เห็นบ่นี่หน้าเริ่มใสแล้วเริ่ม
เปา เปาบ่ไปซื้อครีมตลาดใช้ เปาย้านมันเป็นสารสเตียรอยด์ไง ก็เลยบ่กล้าไปใช้
อ่า
ย้านมันเห่อตื่มจั่งซี้นะ
อ่าอ่า
นี่เปิดใจใช้ครั้งแรกเดะนี่ครีม
อ่าเดี๋ยวมันก็ยุบๆแล้วจุดด่างดำมันก็จะหาย
มันยุบ หมู่นี้บ่มี
ได้ฟังขนาดแม่นฟังหันฟังกันมาบ่ฟังนี่เออ
อันนี้รอยเก่าซื่อ
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแม่น
มันแต่งหน้ามันเรียบขึ้นเดะล่ะ
เออ เอาก็มันก็สิดีขึ้นดีขึ้นไหม
แม่น แม่น มันเป็นตุ่มสิว สิวฮอร์โมน
เทิงหน้าดำพร้อมเทิงหน้าลายจุด
แม่น ก็คิดเบิ่งนี่นะ เปาก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
เอาบางทีเอากล้องมามาให้หันทางไปมองนี้เอาเอาเนี่ยอยากให้ไปพี่น้องไปเมืองตอนอันนั้นคลิปนั้นอีกวันนี้คลิปผมไทยไอ้ไล่สด
อิหยัง เออ
สนามทูปะเตมีน่ะ
แม่น
บ่ได้เป็นจังซี่เลยนี่อันนี้เห็นว่านี่เริ่มกลับขึ้นมาเป็นสี
อันนี้ฮอดก็หกมื้อมั้ง
แม่นอาทิตย์หนึ่งล่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งล่ะบ่แม่นสองมื้อสามมื้อสิดีขึ้นบ่แม่นเดะมันต้องประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่าหน้าที่เกลี้ยงก็เกลี้ยงขึ้นแล้วจุดด่างดำ
ครับ เพราะว่าหนึ่งล่ะเปาบ่ได้อยู่ในเนาะ รีสอร์ทอิหยัง เปาก็นอนหน้า หน้างานนำน้องน้อง
เอามันก็มีต้องมีแนวป้องกันมีแนว
แม่น แม่น มันบ่ได้ทากันแดดกันหยังนำแหละ
ทา แม่นอันนี้นี่ดีขึ้นหลายนี่มันยุบแล้วมาตึงตุปูติปิตึงเอ
ขอบคุณครีมเทว่ดาจาก
อ หน้าดำคล้ำเครียด
บอสโจ
อ่า
ป๊าด ดีอีหลีครับคลิปเลา
อืม
โอ๊ย ครีมเลา
ก็เลยว่าอันนั้นอ้ายใช้มาแต่มาจากเมืองนอกพู้นเนาะ
ยังว่าสิเป็นตัวแทนขายให้อยู่
นั่นแหล้ว
พอได้มีอาชีพเสริม
เดี๋ยวให้โตลองว่าโตใช้เบิ่งเออมันจั่งแบบว่าเห็นเห็นนะอ่าเสียนวลหมู่นี่ใช้ก็ดีขึ้นแหล้ว
คายอ้อดีอีหลีพี่น้อง
อ่า
ครีม <laughs>
เดี๋ยวอีกจักหน่อยเดี๋ยวมันนี่มันก็สิหายบางๆจางลงนะกระจ่างบัดนี้ฝ้าลดลงแล้วใสกระจ่างขึ้นดีขึ้นเอาเป็นกำลังใจให้
แม่น เอาง่ายง่ายว่าแต่ ว่าแต่รอยว่าแต่สิวมันบ่ขึ้นอะ
อา
มันก็ดี
อา อา โอเค
ซุมื้อไปอยู่ทีมไลฟ์เพิ่นไปไลฟ์สด สะสะดอกสะแบง
เออไปนำ อ๋อ เออ ๆ เอา ดีๆ
อืม
ๆ ผู้มี ผู้มีความสามารถทางด้าน
มันเขาไปหลายหลายอย่าง
อา
เด็กน้อยผู้ชายเนาะมันบุกบั่นไปได้หลายอย่าง
อา
ว่าแต่บ่คร้านก็บ่อึดดอกงานนั่น
อา
อืม
เมื่อคืนประมาณมุกดาหาร
มาแต่มุกดาหาร
สู้กันไป เป็นกำลังใจให้คือเก่าล่ะลูก สู้ ๆ กันไป
พ่อ
ครับ
ไม่อยาก
อ้าว
ใส่บักม่วงอยู่ไสคือมีแต่แจ่ว
ท่าบักม่วงอยู่ในรถ
เออ เออ
ครับเพื่อนสวัสดีครับ
เพลี้ยลงหัว
ป้า
เป็นพลัง
ตอบตอบสีฟ้าแล้วว่าได้สี
เป็นฝรั่ง เป็นฝรั่ง
ฮะ
มันคอมันตันขึ้นเด้เบิ่ง คอมันตันแต่บางคนบ่มีคอซ้ำบัดนี้คอจั่งซั้น คนบ่มีคอ คอโอย <laughs>
ตัวสูงน้องพอบ่เสีย
ปามี่โทรมาหยังวะ ไปไสบัดนี้ พี่น้องก็บ่ทันได้มา
ไปย่างเล่นบ่สั่น
พู้นเดะไอ้ไอ้โชคอยู่ใต้ล็อกพู้นเดะ ไปหาเขาไป
หาไอ้โชค อยู่ไกล อยู่บ่นี่
มาออดิชั่น
อ๋อดิสัตว์อีกแล้วบ่อีกแล้วบ่
ฮะ อุ้ยโชคบ่ทันอยู่มันบ่อยู่
เลี้ยงอ่ะ
เออ ไปติล่ะ โอ้ยลมขึ้นมาแล้ว ไปบ้านฟิล์มมา เพลี้ยลงหัว
ช่วงผมเจสัน
อุ้ยลมอยู่ดิค่อนข้างลมนะ ค่อนข้างลมเนี่ย
ปีเป่าเป็นเจ็ดมือแล้ว
ช่วงนี้อั่นงานหลาย งานรถแห่หลายบ่ได้ไปร้องเพลงเดะไปถ่ายกล้อง
บอก ไปไทยเขา
ไปไลฟ์สด
หัวเขียวมาตะเวนลูกเอ้ย
ให้ไปหาอุ๋งอิ๋งก็ดู หาอุ๋งอิ๋งเร็วๆ ใส่อุ๋งอิ๋งอยู่ไสวะนั่นน่ะเห็นแต่หมอน
เดี๋ยวมาฮะ
นั่นเด้พี่เบิร์ดอะเห็นไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ๋งอิ๋งอยู่ไสโอ้ยอุ๋งอิ๋งเขาเต้นแล้ว
โอ้ย เมื่อย
สิกลับไปบ้านก่อนบ่นี่
บ่ย่างบ่บ่ย่างเล่นบ่
ย่างเลาะ
แต่ว่าเขาเจ้าเก็บของเลย
เขาเจ้าย่างอิหยัง ไปไปเราไปย่างเลาะซั้น
ไปแล้วเขาสิ
ออกทางพี่แหม สวัสดีครับ
โอ้ เอาแต่ผู้ใด
จอมยุทธเดะ
จอมยุทธ
หยุด ผู้ใดสิปักตะไคร้คือหยุด พาดารามายามวง หือ บ่ บ่ขึ้นเวทีเสียงก็บ่มีเดี๋ยวนี้ไอออก
บ่มีเสียง
ๆ อยู่ เพิ่น เพิ่นพาไปนอนอยู่เรือนมา หัวก็กลับมา มาพ่วง
ออกจั่งใดเดะนี่
นี่เด้ มนต์ไปนี้ก็ได้ เอ้า ปลามีฮอดเขียงเนื้อว่ะ ซอยจุ๊บ่
ร้อยจูด
มีสายแนนเพิ่นจ่องแนว ให้พ่อเอก พ่อเอก พ่อเอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ้าว่าแต่ผู้ใด
พ่อเขียงเนื้ออยู่หน้านั่น
โอ้ยเห็นหลายอยู่
<laughs> อ๋ออยากโดนสาดอยากโดนสาด อ้อ
<laughs> เงื้ออยู่วะ
<chuckles>
ไปหาเต่าเงื้อมาเมื่อคืนนี่
งื้อใด
เอา
อีอีงื้อนี่บ่
คู่คู่คู่เต้ยเด้
อ๋อ นางอยู่ไหนอะ
เมื่อคืนไปร้องอยู่มุกดาหารเด้
อ๋อบ่ไปเลย อ๋อเพิ่นลมมาแล้ว อ๋อ นี่เพิ่นสิถอยรถเทียบจอดนี่ เฮ้ยรถผู้ใดนั่น รถสายใย เอ้ย รถศิวดลวัด
เฮ้ยบ่โดนวัด
ตรงไปเลยตรงไปเลยพี่
จอดข้างหลัง
อุ๊ยมันตันดิวาด
บุ
มันเป็นร้านค้า
ตันตันตันได้กลับรถเด้เธอสิกลับจั่งใด
อุ๊ย มันตัน ฉันเดินมาเมื่อกี้เนี่ย โอ้
ไอ้นัดเด้ ชุดลายหมี
ฉันเนี่ยมา
อ้าว
โอ๊ย มามาแล้วบ่เห็นปามี่โทรมาอยู่ว่าหั้น อุ๊ย ทำไม เขาจะเหล็บ
เขาสิรื้อของแล้ว
หุบแล้ว ใช่ พิมพ์เอ้ยเขาน่าจะเก็บ คือหยัง โอเคครับพี่น้อง
โอ้
ลมมาแล้ว
บ๊ายบาย กินเลยบ่